ขอต้อนรับเข้าสู่โอซาก้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะเป็นคลิปที่เราจะมาตามหานะครับตู้หยอดเหรียญในประเทศญี่ปุ่นนะฮะว่ามี ตู้อะไรบ้างนะครับเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะฮะเท่าที่เราจะเก็บได้นะฮะ เอาล่ะมาดูกันดีกว่าว่ามีตู้อะไรบ้างเริ่มต้นจากสนามบินเลยนะครับ นี่คือตู้น้ำฮะ ตู้น้ำตู้ชานะครับ มาดูฮะ น้ำเครื่องดื่มต่างๆนะครับ สารพัดน้ำจริงๆฮะ ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเยนนะครับ นี่ฮะน้ำชา น้ำและชาโอ้โหตู้ก็ไฮเทคมากฮะมาดูฮะอันนี้ก็เป็นตู้น้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น แบบ จอใหญ่เลยนะครับ ให้เลือกสะดวกเลย อันนี้ก็จะเป็นน้ำเหมือนกัน สารพัดน้ำฮะ ผลไม้ เรดบูล ชา กาแฟ มีให้หมดนะฮะมีให้หมด ชา กาแฟ น้ำอัดลมนะครับแล้วก็เป็นพวกน้ำกลิ่นต่างๆนะครับอันนี้เป็นน้ำเปล่าแล้วก็อันนี้เป็นพวก น้ำกลิ่นผลไม้น่าจะเป็นกลิ่นกลิ่นพีชหรือว่ากลิ่นบ๊วยไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้เป็นกลิ่นส้มนะครับ น้ำเปล่า เริ่มต้นสตาร์ทก็ประมาณนี้ก่อนนะฮะ จริงๆแล้วมันมีเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ตอนนี้นะฮะ ตู้หยอดเหรียญที่ประเทศญี่ปุ่นว่ามีตู้อะไรบ้างนะครับ เท่าที่เราจะเก็บได้นะครับผมอยากไปหาดูตู้แปลกๆอ่ะมาดูตู้หยอดเหรียญกันต่อนะครับ เรามาต่อเนื่องกันนะฮะอ่ะตู้หยอดเหรียญประเภทนี้อาจจะแปลกนิดนึงนะครับตู้หยอดเหรียญที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยคือตู้ที่ใช้สำหรับซื้อบัตรต่างๆนะครับ เป็นตู้ที่ใช้สำหรับซื้อบัตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรโดยสารนะครับบัตรคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้นะฮะ บัตรต่างๆผมก็แปลไม่เป็น <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ ก็ สรุปง่ายๆ ก็คือมันคล้ายๆกับ Thai Ticket Major อะฮะก็เป็นตู้ที่สามารถซื้อบัตรต่างๆได้นะครับ อ่ะสรุปง่ายๆเลยอันนี้ก็คือ ตู้ที่ใช้ในการอัดภาพนะครับ ตู้ที่ใช้ในการอัดภาพ ก็คือคุณจะอัดภาพจากไหน เอส ดี card ซี ดี วี ซี ดี หรืออะไรก็ตามนะฮะหยอดเหรียญเข้าไปแล้วก็เลือกขนาดภาพนะฮะ คุณก็จะได้ภาพออกมานะครับ เป็นตู้อัดภาพนั่นเองนะครับผมนี่ฮะ เป็นช่องภาพน่าจะออกมาทางนี้นะครับ ก็สามารถอัดภาพได้เลย นะฮะ เลือกได้เลยว่า อุปกรณ์ที่คุณจะนำมาใช้อัดภาพเป็นอะไรนะฮะ หยอดเหรียญ และอันต่อมาก็คือ อันนี้พีคมาก ก็คือ ตู้ที่ใช้ในการส่งแฟกซ์ครับ นี่ฮะ ส่งแฟกซ์ ตู้ที่ใช้ในการส่งแฟกซ์นะครับ อันนี้ล้ำไปอีกนะครับ นี่ฮะ มีบอกราคงราคาเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็สามารถ อ่า น่าจะผมเดาว่าเบื้องต้นน่าจะ น่าจะซีล็อกได้ด้วยนะ ผมเดาว่านะฮะ น่าจะซีล็อกได้ด้วย แล้วก็พิมพ์ภาพจากอุปกรณ์ต่างๆได้นะ เท่าที่ผมเห็น นะครับ เป็นไฟล์ต่างๆ เป็น ยู เอส บี อ่า ลองสั่นปริ้นนะฮะ พี ดี เอฟ นะครับ อ่า อ่ะ นี่นะครับ ก็มาลองใช้บริการดูได้ อันนี้จะเป็นบัตรที่ใช้งาน เป็น smart print นะครับ ก็ปริ้นได้ด้วย แฟกซ์ได้ด้วย ล้ำไปอีก อ่ะ อ่ะ นี่คือสามตู้ที่เราเจออีกนะฮะ นี่ก็ตู้นะครับ นี่ก็ตู้เหมือนกันนะครับ เป็นตู้ขายน้ำสารพัดน้ำ ในแหล่งท่องเที่ยวที่เกียวโตนะฮะ อีกหนึ่งตู้นะครับที่เป็นตู้ที่คนญี่ปุ่นนิยมใช้กันแล้วก็โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะนั่นก็คือ ล็อกเกอร์ฝากของนะครับ ก็เป็นแบบหยอดตู้เหมือนกันนะครับนี่นะ coin locker นี่ก็คือเป็น หยอดเหรียญที่เป็นตู้ล็อกเกอร์นะครับ ใหญ่ขนาดไหนลองเข้าไปดูฮะ โอ้โห ใหญ่มาก เราเข้ามาดูนะฮะ อันนี้เป็น หยอดเหรียญ ตู้ล็อกเกอร์ มาดูหยอดเหรียญอีกอันหนึ่ง มาดูหยอดเหรียญอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือ หยอดเหรียญถ่ายรูปนั่นเองครับผมนี่ฮะ ก็คือ อยากได้รูปติดบัตรต่างๆนะครับ ก็ เข้ามาแล้วก็ หยอดเหรียญเข้าไปนะครับ มีช่องหยอดเหรียญตรงนี้นะฮะ แล้วก็ กดเลือกได้เลย ว่าคุณอยากจะได้รูปแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย อยากได้รูปแบบธรรมดาหรืออะไร เลือกภาษาได้ด้วยนะฮะ เป็นอีกหนึ่งตู้นั่นคือตู้ถ่ายรูปนะครับ หยอดเหรียญ ยังมีตู้อีกไหม อ๋อ นี่ครับ อีกหนึ่งตู้ตรงนี้ฮะ นี่ก็คือ ตู้ซื้อซิมแบบเติมเงินนั่นเองนะครับผม แล้วแต่ว่าคุณเลือกได้เลยว่าคุณอยากได้ ซิมแบบไหนนะครับสองกิกเจ็ดวันนะครับราคา สามพันแปดร้อย เยนสองกิกเจ็ดวันสองกิกเจ็ดวันนะฮะแล้วก็หยอดเหรียญ หยอดเหรียญหรือจะหยอดแบงก์ก็ได้นะฮะ ก็สามารถซื้อซิมได้เลยก็จะซิมก็จะ ซิมให้ทางไหนเนี่ย อ๋อซิมเขาให้มาทางนี้เปิดตรงนี้ฮะมันจะมันจะเปิดมันจะเปิดเวลาเราซื้อมันจะเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นการ์ดซิมแบบนี้ให้ออกมานะฮะคือนี้หมุนออกมา นี่ก็คือ ตู้ ซิมแบบเติมเงินนั่นเองนะครับ มาดูตู้ต่อไปนะครับตู้ต่อไปของ ชาวญี่ปุ่นก็คือตู้บุหรี่นั่นเองนะครับผม ตู้บุหรี่บุหรี่ก็จะมีหลากหลายนะฮะ ตามสไตล์ชาวญี่ปุ่นชาวญี่ปุ่นเขาไม่ปิดอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ นี่คือตั๋วตู้รถไฟ เจ อาร์ นะครับ เราเจออีกหนึ่งตู้แล้วนะครับเป็นตู้ซื้อตั๋วชมภาพยนตร์นะฮะแล้วก็อันนี้เป็นตู้ซื้อตั๋วรถไฟนะครับ ตู้ซื้อตั๋วรถไฟนะครับ นี่ฮะ ตั๋วรถไฟ ใครอยากซื้อตั๋วอะไรก็มาซื้อนะฮะ การเดินทางอำนวยความสะดวก ตอนนี้เรามาดูตู้หยอดเหรียญอีกอันหนึ่งนะครับผม ตู้หยอดเหรียญอันนี้เป็นตู้หยอดเหรียญสำหรับซื้อตั๋วรถเมล์นะครับ นี่ฮะตามราคาเลยหกร้อยเยนไปถึงเก้าร้อยเยนประเภทของรถเมล์ที่เราจะขึ้นนะฮะ one day pass เป็นแบบวันเดียวนะฮะ แล้วก็ประเภทต่างๆนะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นตู้ซื้อตั๋ว รถเมล์ ทุกยามทุกเวลานะฮะก็จะมี พวกตู้ อัตโนมัติทุกที่นะฮะ ส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มน้ำดื่ม มาต่อกันที่อีกหนึ่งตู้นะครับ อีกหนึ่งตู้ที่ผมคิดว่า เมืองไทยไม่น่าจะมีแน่นอนนะครับผมเพราะว่าตู้นี้มันสามารถซื้อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนั่นก็คือตู้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับอันนี้อยู่ต่างประเทศนะไม่เป็นไร นะฮะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะฮะซึ่งคุณสามารถซื้อได้เลยผมเห็นต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ เอ่อร้อยสิบ ร้อยสิบเยนนะ ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะฮะ ประมาณนี้นี่คือตู้ ขายแอลกอฮอล์ หรือขายเบียร์นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบเป็นพวก ไฮบอลนะครับหรือว่าเป็นพวกผสมวิสกี้ผสมแบบพวกอ่ะพวกเหล้าอะไรนะฮะก็มีพวกเหล้าด้วยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นหลักๆน่าจะเป็นพวกเบียร์นะฮะตู้หยอดเหรียญขายเบียร์ ขออภัยนะฮะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มันมองไม่เห็นนะ เพราะว่าผมถ่ายตอนกลางคืนนะฮะ ถ่ายตอนกลางคืน ก็ขออภัยด้วย นี่ฮะ ตู้ขายเบียร์ ตามหาแม่ยำลาตีนะครับ อ้าว ต่อไปครับ ตู้หยอดเหรียญอะไรเอ่ย ให้ทายมี ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง ครับ นั่นก็คือตู้หยอดเหรียญถุงยางอนามัย <laughs> ตู้หยอดเหรียญถุงยางอนามัยนะครับ ก็มีไซส์ อันนี้คือไซส์บาง อันนี้ก็บางเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ ไฮเอส ผมไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร แต่เดาว่าน่าจะเป็นไซส์ใหญ่ มั้ง อ่ะ แล้วแต่คุณจะบางจะยังไง ห <laughs> รืออะไรก็เลือกดูนะฮะ ราคาก็อยู่ที่ ห้าร้อย เยนนะครับ ประมาณตกประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ แล้วก็อันนี้ แปดร้อย เยนแบบบางนะครับ นี่นะฮะ
เป็นคำถามที่น่าสนใจนะดาส
ยัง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 ไม่ได้คุยกับสิรินะฮะ อ่ะ และนี่ก็คือตู้ถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับ อ่ะ ไปหากันต่อจะมีอะไรอีกไหม ตู้หยอดเหรียญ มาดูตู้หยอดเหรียญอย่างต่อไปกันดีกว่านะครับ ตู้หยอดเหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือตู้หยอดเหรียญสำหรับที่จอดรถนั่นเอง นี่เลยฮะ ราคานะครับสำหรับรถเครื่องรถยนต์จักรยานก็แตกต่างกันออกไปนะฮะ อันนี้รถยนต์ก็ประมาณ เอ่อ คือแปลไม่ออกนะครับ องค์ขั้นต่ำแหละ ผมว่าน่าจะห้าร้อยเยนนะ จอดยาวจอดสั้นก็ว่ากันไปนะครับผม อ๋อเขามีช่วงเวลา นี่ไง แปดโมงถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองถึงแปด นี่ ถึงแปดโมงเช้านะครับ มีทั้งรถจอดจอดหยอดเหรียญแบบนี้นะครับ มีทั้งรถจักรยาน แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นะฮะ แล้วก็รถยนต์ด้วยนะครับ เป็นตู้จอดรถต่อเนื่องกันมาครับ มาดูตู้กดเหรียญที่ประเทศญี่ปุ่นกันนะครับ ตู้อีกหนึ่งประเภทที่เราเห็นนะครับ นั่นก็คือเครื่องดื่มแบบซองแบบนี้นะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะฮะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเยนนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตู้ และอีกหนึ่งตู้ครับ เป็นตู้ที่แปลกดีเหมือนกันนะครับ เป็นตู้ที่ใช้สำหรับขายของที่ระลึกนะครับ ของรถไฟนั่นเองนะครับผมเป็นของที่ระลึกนะฮะ เป็นไกฮานเรียวเวย์นะครับ มาถึงอีกหนึ่งบริการนะครับ หยอดเหรียญนะครับ นั่นก็คือนี่ฮะ ใครบอกไม่มีหยอดเหรียญ แต่มันไม่ใช่หยอดเหรียญอ่ะ มันเป็นแปะการ์ดอ่ะ ก็ต้องมีหยอดเหรียญดิ มีไหม หยอดเหรียญได้ไหม ใกล้เคียงนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะ ก็อันนี้เป็นข้ามไปแล้วกันนะฮะ เกือบจะเป็นหยอดเหรียญ แต่ว่าอันนี้เป็นใช้บัตรเติมนะครับ ก็คือต้องเติม top up เงินเข้าไป แล้วก็สามารถเช่าจักรยานได้นะครับ แหมถ้าใส่เหรียญได้นี่ถือว่าเป็นหนึ่งประเภทของตู้หยอดเหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่ใช่ตู้หยอดเหรียญ และนี่ก็คือตู้หยอดเหรียญนะครับ ที่เป็นกาชาปองของสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ เป็นของแหล่งท่องเที่ยวนะ แบบหยอดเหรียญ และตู้ต่อมานะครับ ที่เราเห็นก็คือตู้ขายอูด้งและตู้ขายโซบะนั่นเองนะครับผม นี่เลยอยากกินบะหมี่ หรืออูด้งเนี่ย ก็มาตู้นี้ได้เลยนะครับ นี่นะ ลักษณะตู้เป็นแบบนี้นะครับ อ่านออกไหมฮะ <laughs> รายการเมนูต่างๆอ๋อกดภาษาอังกฤษได้นี่ไง แล้วก็หยอดเหรียญหยอดแบงค์ได้เลยนะครับ ตู้ขายอูด้งและโซบะ ถ้าเป็นตู้แบบนี้ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะกับตู้กดบัตรโดยสารนะครับ ซึ่งอันนี้หลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับผม และตอนนี้เราเจออีกหนึ่งตู้แล้วนะครับ ตู้นี้ก็คือตู้แลกเปลี่ยนเงินนั่นเองนะครับ นี่มีทั้ง เงินตราหลายประเทศนะครับรวมไปถึงประเทศไทยด้วยนะฮะก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนะฮะของไทยอยู่ สามจุดหนึ่งสี่ นะครับ คุณสามารถใส่แบงค์ของเราเข้าไปได้เลยนะครับ เป็นค่าเงินต่างๆ ใส่แบงค์เข้าไปตรงนี้ ก็จะกลายเป็นเงินเหรียญญี่ปุ่นออกมาทางนี้นะฮะ เป็นเงินเหรียญญี่ปุ่นออกมา นี่ครับ ง่ายนิดเดียวแลกเปลี่ยนเงินญี่ปุ่นครับ โดยใช้ตู้หยอดเหรียญนั่นเองครับผม ตู้ต่อมานะครับที่เราเจอก็คือ ตู้แลกเหรียญนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีธนบัตรใช่ไหมครับ คุณสามารถเอาธนบัตรใส่เข้าไปแล้วก็ได้เป็นเหรียญออกมานะครับ นี่ฮะ ตู้หยอดเหรียญแลกเงินนะครับ และนี่ก็คือตู้หยอดเหรียญนะฮะที่เป็นของเล่นนะครับ มีทั้งของเล่นแล้วก็ของใช้ด้วย ตู้หยอดเหรียญอีกหนึ่งชนิดนะครับ และนี่ก็คือตู้หยอดเหรียญที่จอดรถแบบสาธารณะข้างทางแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะมีคนมาเก็บเงินนะข้างทางนะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยก็คือ คุณสามารถหยอดเหรียญนะฮะ แล้วก็จอดข้างทางได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมี ค่าใช้จ่ายระบุมาให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะจอดได้ตรงนี้เลย เป็นที่จอดรถแบบเรียกว่าของสาธารณะละกัน จอดข้างทางเพราะงั้นเถอะนะฮะ ตอนนี้เรามาเจออีกหนึ่งตู้นะครับ นั่นก็คือตู้อะไรฮะ ยาวๆแบบนี้ ตู้ซื้อกระดาษทิชชู่นั่นเองนะครับผม หนึ่งชิ้น หนึ่งร้อยเยนตกประมาณ สามสิบบาท และนี่คือตู้ทิชชู่ครับ
และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับที่เราเก็บภาพมาฝากทุกคนกันนะครับกับตู้หยอดเหรียญที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง จริงๆแล้วยังมีตู้หยอดเหรียญอีกหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้หยอดเหรียญขนมขบเคี้ยว ตู้ไอศครีม ตู้ขายป๊อปคอร์นนะครับ ตู้ขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ตู้ขายอาหารร้อนเอออันนี้สะดวกนะฮะ ตู้แช่เย็นครับ ตู้ไข่ไก่ ตู้กล้วยครับเอออันนี้อยากมีในบ้านเรา ตู้ร่มครับ ตู้ขายหนังสือก็มี ตู้ของสุ่มเอออันนี้ถ้าใครชอบแบบตื่นเต้น ตู้ขายรองเท้าแตะนะฮะ ตู้ขายรองเท้าผ้าใบ รวมไปถึงตู้ขายชุดชั้นใน รวมไปถึงตู้ขายของแปลกๆ อย่างตู้ขาย lobster เป็นๆนะครับ แล้วก็ตู้ขายของ สิบแปด บวก หรือว่าของเล่นผู้ใหญ่ sex toy นั่นเองนะครับ เราต้องยอมรับเลยครับว่าตู้หยอดเหรียญเนี่ยกลายเป็นวัฒนธรรมใหม่ของประเทศญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ ใครที่ไปที่ญี่ปุ่นก็อย่าลืมไปลองใช้บริการกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจของเรานะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีครับ